เรือนที่ผมใส่จะเป็นเรือนสองร้อยสิบตัวเก่านะทุกคนอ่ะมันต่างกันยังไงต่างกันที่ว่า ท้ายเหรอ
ไปแล้ว
อ้าวไม่บอกกูวะ โอเคทุกคนก็ไปซื้อเครื่องมือมาละไหนเครื่องมือ
อยู่ในกระเป๋า
เอาเอามาดิโอ้ ตากล้องกูนี่ อยู่ตรงไหน
อยู่ชั้นในอ่ะ
ก็อันนี้นะครับผมบรรยากาศ เป็นไง
<laughs> โคตรบ้าน
ถ้าร้อนก็แค่โดด อยากบิดก็บิดเลยตรงเนี้ยไม่มีใครมาว่ามึงหรอก อ่าแต่มีดราม่านะเฮ้ยพี่เขตชุมชนชุมชน ไม่มีอ่ะ เอาไม่อย่างเงี้ย <laughs> มีแต่ไร่มีแต่นาครับผมก็นี่นะผมแกะดูละเท่าไหร่
ๆร้อยยี่สิบบาท
ร้อยซาวนะครับผม ชิวๆนะเหลือตั้งเยอะเดี๋ยวเอาให้ดูอ่าเดี๋ยวลื้อเลยแล้วกันทุกคนเดี๋ยวมันจะดึกนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้วิ่งหรือเปล่านี่คิดว่าจะได้วิ่งไหมแบ็ค
ใช่แล้ว น่าจะได้วิ่งอยู่
น่าจะใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ
ใช่ไหม เห็นแล้ว
บาวยังไม่ได้ตั้งเลยไหวเหรอ
<laughs>
อ่ะเอาเฮ้ยหมุนไม่ออก ปึ๊บ ลื้อเลยทุกคนไม่ต้องกลัวแตกนะครับผมรถผมนี่มัน ซื้อมาลุยอยู่แล้วใช่ไหมแม็ก
ใช่แล้ว
เฮ้ยมันไม่ออกว่ะ นะทุกคนลื้อตรงนี้ออกอ่ะ ก็สำหรับคนที่แบบคอมเมนต์มาว่าอะไรนะเวลาลื้อบ่อยๆแล้วมันดังใช่ไหมไม่ต้องห่วงครับของกูก็ดัง
ใช่
<laughs> แม่งมันดังโคตรแบบมันดังแบบดังแบบน่าเกลียดอะดังแบบแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนแบบเราหมุนน็อตไม่แน่นอะนะแต่ทั้งๆที่แบบโอ้โหย้ำแทบน็อตจะขาดอะทุกคน
ใช่
โอเคชุดสีอันเดียวมันลื้อนานจังวะอ่ะ ถ้าใครรู้วิธีแบบทำให้มันไม่ดังก็บอกด้วยนะครับผมของผมมันจะดังช่วงนี้ทุกคน ประมาณนี้นะไอ้แบ็คใช่ไหม
ใช่
เออนี่แหละมันจะดังช่วงนี้แหละ ดังแบบดังแบบแก๊ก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 อะไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูในคลิปอ่ะนะ
ใช่
เวลาขี่จะได้แบบได้ยินอ่ะว่ามันดังอ่ะ อ่ะ ลื้ออย่างนี้เลยทุกคน ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าลื้อแบบลื้อแรงเกินไปเอามาดู
เหมือน
ลื้อแบบลื้อมั่วซั่วมาดูมาดูเหมือนเราเนี่ยแงะมั่วซั่วมันจะแตกเห็นไหม เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะตรงนี้จะแตกแต่ว่า คือเราชิลนะแบบเดี๋ยวค่อยเบิกใหม่ก็ได้นะ
ใช
เกมมีให้เลือกเล่นหลากหลายมากมาย
่
<laughs> กูนี่ก็ โฆษณาอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันได้จริงไงเออ
ใช่
คนดวงดีมันก็ได้ไงเดี๋ยวเราไปเล่นอยากเปลี่ยนสีเอาสีเทาดีไหม
ใช่ทั้งทั้งคัน
แบ็ค เอาเทาทั้งคันแล้วก็เดี๋ยวติ๊กเกอร์ค่อยเบิกนะ
ใช่แล้ว
เราดูก่อนเออเฮียอยากทำลูกห้าสามก่อนทุกคน อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ออก กล่องเนี่ยผมเอาออกนานแล้วมาดูเมื่อวานขี่ไปขอนแก่นทุกคนผมก็เลยแบบว่าเอากล่องออกลองดูสดขี่ดูก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนเรือนไงเรือนเบอร์อะไร
เบอร์ยี่สิบเจ็ด
เออมาพร้อมคอลีดทุกคนตอนแรกอยากจะลองใส่เรือนก่อนนะ
ใช่
แต่แบบ มันก้ำกึ่งว่ะใส่เข้าไปทั้งหมดเลยแล้วกันอ่ะนี่ทุกคน เอาเอาที่ตั้งวาล์วมาด้วยเหรอ
ใช่
ลืมตัวหมุนวาล์วจบละจบละ เนี่ยอ่ะทุกคนกูนี่เหมือนดีดอ่ะ อ่ะเครื่องมือประมาณนี้เอามา อันนี้ต้องเอาออกไหมไม่ต้องนะเราจะใส่แบบหมกกองใช่ไหม แต่ว่าเรา สั่งอันนั้นไปอยู่อะอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอที่เครื่องเจียชุดเล็กอะเออ แต่ยังไม่มีตังค์จ่ายเลยว่ะ เหมือนเดิมครับ <laughs> จะไปกดเกมอ่ะทุกคน แล้วก็เอาตัวนี้ออกใครมีตัวทีก็จะดีหน่อยนะเนี่ยหมุนเอาตัวนี้ออกทุกคน ตรงเนี้ยถอดปลั๊กก่อนนะไม่งั้นมันจะเอาไอ้นี่ไม่ได้ ถอดก็ถอดง่ายๆเลยบีบปุ๊บถอดแค่นี้เองสำหรับน้องๆที่ไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะทุกคนสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรกดไลค์แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้
โอ้โห
<laughs> หยอกหยอกสำหรับคนที่รู้แล้วก็ต้องดูนะครับผมไม่ชอบก็ต้องดูเออ เนี่ย ชอบไม่ชอบก็ต้องดูนะครับ <laughs> อ่าทุกคนเอาน็อตตัวนี้ออกสองตัว หมุนน็อตตัวนี้ออก สองตัวแค่นั้นเองทุกคน อืม ถ้าไปร้านช่างนี่เท่าไหร่แบ็คสามร้อยน่าจะมีสามร้อยอ่ะ
ใช่
สองสามร้อยน่าจะมีอ่ะ
ค่าลงค่าแรงอีก
แคมตัวเดียวเอากูสามร้อยอ่ะมาเย็ดเป็ดแพงโพดนะ ไม่ต้องทำพี่อะไรละลื้อแบบลื้อแคมตัวเดียวอ่ะสามสามคันเนี่ยอยู่ได้ละ อ่ะ
สบายสบาย
เออแล้วก็ ถอด หัวฉีดทุกคนหัวฉีดมันจะเป็นแล้วก็ปลดสายคันเร่งออก ไม่ทำง่ายๆนะเว้ยนี่ รื้อประกอบอะทำง่าย
แต่คนทำไม่เป็นก็ว่ามันยากนะ
ๆเออคนไม่เคยทำอะเหมือนไอโนบีอะไอสัตว์เมื่อไหร่มันจะซื้อในเครื่องมือเนี่ย <laughs> หยอกหยอกก็รื้อออกมาแล้วเนี่ยอ่ะเรือนที่ผมใส่อ่ะเรือนอยู่ไหนวะเออเรือนหายว่ะเรือนที่ผมใส่จะเป็นเรือนของร้อยสิบตัวเก่านะทุกคนอ่ะมันต่างกันยังไงมันต่างกันที่ว่าเรือนร้อยสิบตัวเก่ากับตัวใหม่มันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่ว่าของตัวเก่าจะเป็นสายคันเร่งสายเดียวเห็นไหม เนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
แต่ของตัวใหม่จะเป็นคันเร่งสองสายเห็นปะ
สองสายนะครับ
เออนั่นแหละทุกคนเวลาเลือกมาระวังไอ้ตัวนี้หายนะเกือบหายแล้วเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร โอลิง โอลิงหัวฉีดอะทุกคนเนี่ย ระวังมันหายอ่ะทุกคนแล้วก็เอาแมปออกนะครับผมอ่ะอันนี้คือมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรประแจดาว มันต้องใช้จริงๆเพราะว่าหัวน็อตมันไม่เหมือนตัวอื่นเห็นปะ
อ๋อ
เออแล้วเราเอาออกแค่นั้นเอง เอาแมปออกเออนี่เป็นไงเอาออกง่ายๆเลยทุกคนแล้วก็หมุนออกแค่นั้นเอง แล้วก็เอาไปใส่ แต่ตัวนี้นะครับผมตัวที่เป็นเรือนยี่สิบเจ็ด เรือนเดิมแม่งโคตรเล็กอะดูดิ เห็นปะ เนี่ย
ใช่
ดูโคตรต่างเห็นปะ เนี่ย
ต่าง
อืม แต่ไม่รู้ว่าใส่แล้วจะแรงหรือเปล่านะต้องลองนะทุกคนอ่าทุกคนพอใส่ประกอบเสร็จปุ๊บก็จะประมาณนี้แหละมันเหมือนทรงเดิมนั่นแหละทุกคน แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้
อืม
นี่ ตรงเขาเรียกว่าอะไรปะ ลืมปะเออนั่นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ อ่าน็อตอยู่ไหน มันต้องแรงเว้ยมันต้องแรงเว้ย
ใช่ไหม
อืม
เรามั่วมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> เรามัวมาขนาดนี้แล้ววะซ่าน ใส่เข้าไปทุกคน มันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะ แล้วก็เราจะทำการเอาเรือยี่สิบเจ็ดนี้ใส่เข้าไปในรถเรานะครับผม ง่ายๆเลยทุกคน ที่จริงมันต้องมีกาวบอกว่าใส่เข้าไปมันจะดึกแล้วว่ะจะได้วิ่งบอกว่าวันนี้ คลิปหน้าได้ไหมทุกคนได้อยู่แหละเนาะไม่ได้ก็ต้องได้แหละมันดึก อ่ะใส่เข้าไป ปุ๊บหมุนให้สุดนะทุกคนเสร็จแล้วเสร็จยัง เสร็จแล้วแหละแล้วก็ที่เหลือคืออะไรนี่นะครับผมสายคันเร่ง นี่ สายเดียวเดี๋ยวลองบิดก่อน มันจะมีสายอ่ะ ตัวนี้คือสายบิดมันจะมีสายเขาเรียกว่าอะไรสายดึงกลับ กับสายคันเร่งอ่ะสายเร่งอ่ะเออใช่ป่ะ เนี่ยเราใส่แค่สายเดียวเนี่ยตัวนี้ ปึ๊บ โอเคทุกคนใส่สายคันเร่งเสร็จแล้วลองบิดดู ป้าบป้าบโอ้โหแม่งโคตรลื่นไงสายเดียวนี่คือใส่สายเดียวนะสายดึงกลับก็ปล่อยแม่งทิ้งไว้งั้นแหละแล้วก็หมุนให้มันแน่นแค่นั้นเองอ่ะเสร็จแล้ว กุญแจอยู่ไหนทิ้ง ลองเปิดดูทุกคน ปึ๊บ ติดโค้ดหรือเปล่า ไม่ติดนะครับผม ติดเปล่าว่าจะสตาร์ทติดเปล่า
ต้องติดดิเรามั่วแล้ว
เย็ดเคเย็ดเค ตั้งเดินเบาก่อน ไงเสียงโคตรโหด นี้ก็น่าจะไม่ได้ไปวิ่งให้ทุกคนได้ดูนะผมเพราะว่าหนึ่งเลยเราใช้เป็น GoPro สี่ใช่ป่ะแบบคืออัตราการทดแสงอ่ะมันไม่ดีเท่าแบบ GoPro แบบที่ตัวสูงๆนะทุกคนเห็นป่ะมันมืดแล้วเห็นป่ะ มันก็จะถ่ายแบบว่าไม่เห็นนะเออเดี๋ยววันไหนที่แบบว่าอัพเป็น GoPro หก เจ็ด แปดอะไรเงี้ยก็ ถ้าเป็นเวลานี้มันจะถ่ายได้เออถ้าวันไหนอัพแล้วก็เวลานี้เราถ่ายได้ชิวๆไงแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
GoPro สี่เนี่ยคือได้ถ่ายทั้งทีผมก็อยากแบบว่าให้แบบว่าทุกคนได้ดูแบบดีๆหน่อยนะเออสว่างๆหน่อยก็เดี๋ยวเอาไปวิ่งพรุ่งนี้แล้วกันนะรถแม่งปกติแล้วบิดได้ปกติแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะผมใส่แล้วนะทุกคนเรือนยี่สิบเจ็ดเออ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนอ่ามาดูมาดูและไอ้นี่มันใส่ของไอ้นี่ไม่ได้นะเว้ยเห็นปะ นี่
มันใหญ่เกิน
มันใหญ่โพดอะนะของเดิมแม่งแค่นี้เลย เก็บของ ไป